อีคอนไทยจับมือ 16 สภาองค์การนายจ้างคัดค้านร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่ ชี้เพิ่มภาระต้นทุนกระทบ SME เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2568 ดร.นวรัตน์ ทรงสวัสดิ์ชัย ประธานอีคอนไทย พร้อม 16 สภาองค์การนายจ้าง ยื่นหนังสือคัดค้านร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่ที่ลดชั่วโมงทำงานเพิ่มวันหยุด และเพิ่มสิทธิลูกจ้างหลายด้าน โดยเห็นว่าจะทำให้ต้นทุนแรงงานเพิ่มกระทบต่อธุรกิจโดยเฉพาะ SME และอาจทำให้กิจการบางแห่งต้องปิดตัว พร้อมเสนอให้ทบทวนร่างกฎหมาย เนื่องจากกฎหมายฉบับปัจจุบันมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานสากลแล้ว
พวกเราในนามของตัวแทนสภานายจ้างทั้งหมด 17 สภานะคะ วันนี้เรามายื่นหนังสือคัดค้านพรบแรงงานที่เพิ่งผ่านวาระที่ 1 มานะคะ พวกเราไม่เห็นด้วยเลย เพราะถ้าหากพรบฉบับ 2 ฉบับนี้ผ่านไปเนี่ย ก็จะเป็นภาระให้กับ นายจ้าง ไม่ใช่เฉพาะนายจ้างนะคะ ลูกจ้างก็ จะมีปัญหาด้วยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศในณขณะนี้ไม่อยู่ในสภาวะที่จะแบกรับภาระทั้งหมดได้ นะคะ ตลอดจน เรื่องของเศรษฐกิจของโลกทั้งนี้เนี่ย มันไม่อยู่ใน ช่วงจังหวะที่ดี เศรษฐกิจโลกกำลังแย่ และเราก็กำลังจะเพิ่มภาระให้นายจ้าง แล้วลูกจ้างเหล่านี้ ถ้าเขาสามารถทำงานได้แค่ 5 วัน ไม่สามารถที่จะทำงานได้เนี่ย รายได้เขาก็จะลดน้อยลง ประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จะเป็นปัญหาที่ ทำให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ย ประสบปัญหาและต้องปิดตัวลงจำนวนมาก สิ่งที่พวกเราเห็น แน่ๆก็คือว่า ลูกจ้างต่างด้าวนั้นก็ได้รับอานิสงส์และประโยชน์ตรงนี้มากมาย ไม่ใช่เฉพาะลูกจ้างคนไทย ซึ่งเงิน เหล่านี้ก็ได้รั่วไหลออกไปต่างประเทศมากมาย ฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้พิจารณาในเรื่องของความเหมาะสมของพรบฉบับนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องแนวปฏิบัติ นะคะ กรณีเรื่องของ การเป็นประจำเดือนแล้วให้สามารถลาได้เนี่ย ประเด็นนี้เนี่ยในแนวปฏิบัตินั้นทำอย่างไร นะคะ ประเทศอื่นๆเขาก็ไม่มีเรื่องแบบนี้ ประเทศเราเนี่ย ทำตาม อนุสัญญา ILO ทุกอย่างกฎหมายแรงงานเรา follow ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทำไมเรายังต้องไปสร้างปัญหาเพิ่มภาระของกฎหมายมากมาย ให้มาเป็นปัญหาให้กับผู้ประกอบการและลูกจ้าง ดิฉันอยากให้ทางรัฐสภานั้นได้นำเรื่องนี้ไปพิจารณาให้ถ่องแท้ว่า ปัญหานี้มันจะดีต่อประเทศ หรือมันจะทำให้ประเทศเสียหายมากไปกว่านี้ค่ะ
ในส่วนของดิฉันเองนะคะสภา 18 นะคะก็เป็นตัวแทนของนายจ้าง ซึ่งอยากจะ ขอคัดค้านเรื่องนี้นะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบนะคะเพราะว่าการทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นี้ก็เป็นปัญหานะคะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันมีกฎหมายหลายตัวที่พอประกาศใช้ขึ้นมาแล้วเป็นปัญหาภายในของเราเอง คือภายนอกเขาไม่ได้รู้อะไรกับเราแต่เราเป็นการ สร้างกรอบ ตีกรอบปิดกั้นตัวเอง ก็จะทำให้นักลงทุนข้ามชาติเนี่ย จะต้องทำแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายของไทย ซึ่งจะเกิดปัญหานะคะ ซึ่งการทำงานสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมงนี้ที่ฉันมองว่าเป็นปัญหาแน่นอนนะคะ มองปัญหาแน่นอน แล้วก็มันจะ ส่งผลให้การ เลิกจ้างหรือการปิดตัวและการเลิกจ้างเนี่ยมันมาถึงเร็วขึ้นนะคะ จากที่ณตอนนี้เรายังมีการจ้างงานอย่างหลากหลาย แต่ในโอกาสต่อไปถ้ามีการผ่านพระราชบัญญัติฉบับนี้ออกมานะคะ ก็จะทำให้สถานประกอบการนี้ปิดตัวลง หรือถ้าไม่ปิดตัวลงคนที่มีกำลังหน่อย เขาก็จะใช้ robot เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นในการเลิกจ้าง การทำงานกับคนเนี่ยมันเป็นปัญหาก็จะ สถานประกอบการก็จะหันไปใช้เครื่องจักรหรือว่า robot เข้ามาทดแทน ซึ่งจะทำให้ลูกจ้างหรือประชากรของประเทศเราเนี่ยขาด รายได้แล้วก็ ไม่มีงานทำในอนาคตนะคะค่ะเรื่องนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ณัฐกิจกิจการนะครับจากสภาองค์การนายจ้างไทยสากล คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเรามานำเสนอวันนี้เนี่ย ผมเรียนให้ทราบว่ามันเป็นภาระต้นทุนที่นายจ้าง จะต้องแบกรับเพิ่มขึ้น ไม่เป็นจำนวนไม่น้อย เพราะปัจจุบันนะครับเรามีเงินที่เราต้องจ่ายให้กับทางภาครัฐหลายกองทุน คือสิ่งเหล่านี้เป็นต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ ผมยกตัวอย่างเช่นกองทุนประกันสังคมที่เราต้องจ่ายให้รัฐ กองทุนเงินทดแทน นะครับกองทุนฝึกอบรม กองทุนลูกจ้างผู้ประสบ กองทุนคนพิการ และยังมีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างยังโชคดีที่เราได้ เลื่อนระยะเวลาออกไปอีก1 ปี สิ่งต่างๆเหล่าทั้งหมดเหล่านี้นะครับ มันเป็นต้นทุนของการประกอบธุรกิจทั้งนั้น สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับคือผู้ประกอบการระดับกลาง ผู้ประกอบการระดับล่างหรือ SME หรือพวกที่ก่อร่างสร้างตัว พวกนี้จะล้มหายตายจากไปจากวงการธุรกิจ ค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เราเป็นสภาองค์การนายจ้างทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรามองเห็นว่าการ ร่าง กฎหมายตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ พวกเรานายจ้างทั้งหมดไม่ได้มีส่วนร่วมรู้ร่วมเห็นในคณะของการพิจารณาเลย อย่างน้อยนะครับอยากจะฝากว่าถ้าหากมีการพิจารณากฎหมายฉบับไหนที่มีผลต่อเรื่องของการจ้างงาน เพราะมันเป็นต้นทุนของนายจ้าง อยากจะให้พวกเราเข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาในเรื่องของประเด็นต่างๆ เหล่านี้ ประเด็นหลายๆต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมว่ามันมองว่าระเบียบปฏิบัติหรือวิธีใช้ยังมีข้อบกพร่องหลายเรื่องหลายประการ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของวันทำงานจาก 48 ชั่วโมงเหลือ 40 ชั่วโมง ถ้าลองคิดดูครับว่าลูกจ้างรายวันจะได้รับผลกระทบกระเทือนหรือไม่ นะครับ เพราะปกติเขาทำกัน วันทำงานก็คือสัปดาห์ละ 6 วัน แล้วเหลือ 5 วันแล้วเหลือ 40 ชั่วโมง นะครับ ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการลาป่วยมาเป็นจำแนกเป็นเรื่องของลูกจ้างมีประจำเดือน แล้วเราจะพิสูจน์ยังไงครับ ลูกจ้างหญิงมีประจำเดือนมีกี่วันมีอย่างไร นะครับ โดยได้รับค่าจ้าง 3 วันตามที่กำหนด นะครับ แล้วก็เรื่องของสิทธิวันหยุดพักผ่อนประจำปี จากเดิม 6 วันเป็น 10 วัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเป็นนายจ้าง เราต้องรัดเข็มขัดครับ หาวิธีทางใดวิธีทางหนึ่ง เพื่อที่จะให้ ธุรกิจ อยู่ต่อไปได้ ผมมองว่าอย่างนี้ธุรกิจระดับบนระดับท็อปๆนี่นะฮะ ไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่ว่าอำนาจการจ่ายมันแตกต่างกันสิ่งที่เป็นห่วงก็คือ ผู้ประกอบการระดับกลาง ผู้ประกอบการระดับ SME และโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ กำลังก่อร่างสร้างตัว พวกนี้ครับเขายังไม่ผุดขึ้นมา แน่นอนที่สุดครับผู้ประกอบการทั้งหมดเหล่านี้เราจะต้องมีวิธีการรัดเข็มขัด ผลกระทบไม่ได้อยู่ที่นายจ้างอย่างเดียว มันจะตกมาอยู่ที่ตัวลูกจ้างด้วยเช่นกันครับนะครับ การที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายประเด็นใดในพรบคุ้มครองหรือพรบงานสัมพันธ์หรือกฎหมายใดที่มีผลกระทบต่อการจ้างงาน อยากจะให้ตัวแทนของสภาองค์การนายจ้างทั้งหมด ได้มีส่วนที่จะเข้าไปในร่วมในการพิจารณาในเรื่องของกฎหมายเหล่านี้นะครับ ขอฝากทางรัฐสภาและผู้สื่อข่าวทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ